Callaway ยกทัพเปิดตัวอุปกรณ์ลายใหม่สุดยิ่งใหญ่ในซีรีส์ Paradym เมื่อวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมาบริษัทลิวเนียนประเทศไทยจำกัดนำพันธมิตรผู้จัดจำหน่ายและสื่อมวลชนบินลัดฟ้าไปยังสุวาน่าจาการ์ตากอล์ฟคลับประเทศอินโดนีเซีย เพื่อร่วมงาน Paradym Southeast Asia Launch Event โดยมีตัวแทนจากประเทศไทย สิงคโปร์ เวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย ญี่ปุ่น และเจ้าภาพอย่างอินโดนีเซีย โดยภายในงานมีมิสเตอร์คาราชิมะทากาโอะผู้บริหารจาก Callaway Japan และมิสเตอร์วิษณุซันจายา Director Reunion Golf อินโดนีเซีย ร่วมให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ Paradym Series สุดร้อนแรงที่มีนักกอล์ฟอย่างจอห์นรามและโปรจีนอาทยาธิติกุลเลือกใช้ รวมถึงการร่วมทดสอบ Paradym จาก Driving Range และสนามจริง
Product line ใหม่คือตัว Paradym Series นะครับ มันจะเป็นทั้ง Driver Fairway Hybrid เหล็กนะครับ ก็คือครบเลย ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่างจอห์นรามเองที่ใช้ Paradym Series เนี่ยก็คือชนะ สาม แชมป์ติดๆกันเลยใน พี จี เอ Tour นะครับ ตัวเทคโนโลยีใหม่มันจะเป็นทั้ง Driver Fairway คล้ายกัน มันจะเป็นครั้งแรกใน industry เลยตัว สามร้อยหกสิบ องศาตัว Carbon Chassis นะครับ คือระหว่าง sole กับตัว crown เนี่ยคือจะเป็น body ชิ้นเดียวกันเลย ไม่มีการแยกละ ในอดีตเนี่ยมันจะเป็นตัว crown เนี่ยคือจะเป็นตัวเขาเรียกว่าคาร์บอน แต่ตัว sole เนี่ยจะเป็นไทเทเนียม ปีนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราจะคือเป็นตัวคาร์บอนทั้งชิ้นเลย ฉะนั้นเราสามารถ save น้ำหนัก เราสามารถเพิ่มลูกเล่นเข้าไปทำให้ Callaway Paradym เนี่ยสร้างระยะได้ไกลมากขึ้นจากเดิมนะครับ แล้วก็ตัวเรื่องของ Jailbreak Technology เราพัฒนาต่อมาเรื่อยๆ ตัว Jailbreak เนี่ยมันจะเชื่อมระหว่างตัว Crown กับตัว sole ทำให้เราสามารถยึด crown กับ sole เนี่ยไม่ให้ตัวน้ำหนักเนี่ยมันเสียไปเวลาที่หน้าไม้ปะทะกับลูกทำให้สามารถเพิ่ม ball speed ได้มากที่สุดครับผม เอ ไอ เทคโนโลยีของเราเนี่ยคือซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ออกแบบหน้าไม้ ซึ่งอย่างถ้าอย่าง driver เนี่ยที่เรามี สี่ รุ่นนะครับ ตัวหน้าไม้เนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยซูเปอร์คอมพิวเตอร์เราออกแบบมาเพื่อให้ว่าเหมาะกับนักกอล์ฟ ball speed เนี่ยสำหรับแต่ละรุ่นเนี่ยสามารถสร้างได้มากที่สุด
นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ พัตเตอร์ Odyssey และลูกกอล์ฟรุ่นใหม่มาให้ได้ลองทดสอบกันอีกด้วย
ครับผมพัตเตอร์ค่าปีนี้เนี่ยจะมีตัว Versa นะครับซึ่งจริงๆตัวนี้มันจะเป็นรุ่นที่เราเคยผลิตมาแล้ว ซึ่งได้รับการตอบรับในอดีตดีมาก ซึ่งตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของ alignment นะครับ เวลาเราเล็งลูกกอล์ฟเวลาวาง address เนี่ยมันจะช่วยให้เรารู้ว่าหน้าไม้เราเนี่ยมัน square กับเป้าหมายหรือเปล่านะครับ อีกตัวหนึ่งคือตัว Dry Hot ไฟว์ เค เรา continue จากปีที่แล้ว แต่ปีที่แล้วเนี่ยเราจะมีแต่ตัวเฉพาะ blade อย่างเดียว ปีนี้เราจะออกมาเป็นตัว mallet ซึ่งมันจะช่วยเพิ่ม เอ็ม ไอ ให้สูงขึ้นด้วยครับผม
Driver ที่รู้สึกนะครับ ก็เบาแบบรู้สึกตอนตีไปครับ รู้สึกหัวเบา รู้สึกแบบมีความโปร่งแบบว่าตีสบายนะครับ อย่างหลุมเมื่อกี้ผมลองสลับหัวดูนะครับ ก็ลองรุ่น Epic Speed เทียบกับ Paradym ระยะที่ต่างกันน่ะ ตอนนี้ในสนามก่อนนะครับ ต่างกันอยู่ สิบหก หลาเลย ตัว Triple Diamond เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้าง happy มากนะครับ
สำหรับนักกอล์ฟที่สนใจ Paradym Series วางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคมนี้เป็นต้นไป สามารถสั่งซื้อได้ที่บริษัทเรียวเนียนประเทศไทยจำกัด Transview Golf ร้านกอล์ฟพาร์ทเนอร์ทุกสาขา รวมไปถึงในห้างสรรพสินค้าโซนสปอร์ตมอลล์และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ สามารถสอบถามข้อมูลวันเวลาของการ demo ทดสอบได้ทางโซเชียล Reunion Thailand และ Transview Golf Thailand